มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาว
สวัสดีครับบรรดาญาติทุกคน และผมลุงเหมียนเตียนดองเล่ากลับมาเล่าขำขันนิทานในวงเล่าให้บรรดาญาติได้ฟังกันเหมือนเก่าแล้วก็เหมือนเดิมมาแล้ว ขำขันนิทานในวงเล่าชื่อเรื่องว่าคงผิดที่กันมั้งเนี่ย ผิดที่แล้วสิเรา <laughs> ดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง หมอผีผู้ร้อนวิชาคนว้าย หมอผีผู้ร้อนวิชาคนหนึ่งได้ออกไปที่ป่าช้า ไปเดินวนไปวนมาวนมาวนไปเพื่อจะหาลองวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากมหาลัยในอเมริกาเดินมาเดินไปเดินไปก็เดินมาเดินมาก็เดินไปมันเดินอยู่นั่นมันจะเดินทำขี้เกลืออะไรจะมาเล่า เขาเคยจับผีลงหม้อมาแล้วมากมายนะจะบอกให้อีตาคนเนี้ยนะ เมื่อไปถึงป่าช้าก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปมันก็ไม่สบอารมณ์เดินผีก็ไม่หลอกมันทันทีนะไม่สบอารมณ์ ไอ้หมอบ้าไอ้หมอที่มันคลั่งวิชาเนี่ยมันกลับมาบ้านอีก กลับมาทำพิธีที่บ้านของหมอเอง พลันเมื่อหมอมาถึงบ้านก็แหมว่าคาถานั่งขัดสมาธิสองชั้นพลันก็ แหมว่าคาถาเลยมันลูกกุยโอมันลูกกุยโอโหไม่ได้กุยเจ้าเจ้าลงมาเนี่ยอ๋อเพียงไอ้จุใจหัวหลังแม่อะไรกูหลงหลังแล้ว มันพูดรู้เรื่องมันเนี่ยให้คนอื่นเขารู้เรื่องมึงที่พูดหวัดจังเลยไอ้หมอ โอ้โหมันท่องคาถาเจ๋งเป้งทีเดียวเดียวท่องอยู่ไม่นานครับ ท่องอยู่ไม่นานผีตายโหงพุงป่องขึ้นมาคนหนึ่งครับโอ้ยตายแล้วอย่ามาใกล้ลุงเหมียนลุงเหมียนกลัวผีว่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะ พอพรวดออกมาจากเพดานเลยมาพรวดมายืนจังก้าเป็นจังก็อยู่ตัวหน้าหมอพันผีตัวนี้ไอ้ผีพุงป่องตัวนี้มันก็พูดขึ้นว่า หมอ เบื่อจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก็เรียกลงหม้อเดี๋ยวก็เรียกลงหม้อ เรียกลงทุกวันทุกวัน ถามจริงเหอะหมอไม่เบื่อมั้งหรือไง ฉันเบื่อหมอจริงๆฝ่ายหมอได้ฟังเช่นนั้นผีมันต่อว่าต่อขานไม่มีใครจะคุยนวลนะ พันหมอก็พูดกับผีไปว่า เอ็งลงมาเหอะ เอ็งอย่ามาลูกเล่นเลยนะ ลงไปเรียกก็ลงไปกันแล้วกัน ฝ่ายผีพุงป่องนั่นก็แหม ยักเยืองยักเยืองเยืองยักโยก็จะไปก็จะมาได้แต่ละทีฝ่ายผีก็เลยพูดกับไอ้ตาหมอไปว่า นี่พ่อหมอ พ่อหมอ ถามจริงๆนะ ถามจริงๆเถอะพ่อหมอ ทำความสะอาดหม้อบ้างหรือเปล่าเนี่ยกลิ่นมันไม่ค่อยสู้ดีนะพ่อหมอนะ ฝ่ายหมอจ้ะมัวแต่หลับตาแล้วชี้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 ไปไอ้ที่ชี้น่ะมันเป็นหม้อทั้งอึทั้งฉี่อยู่ในนั้นจะให้ผีมันลงผีมันก็เลยพูดกับพ่อหมอไปว่า หมอ เห็นท่าจะลงไม่ไหวหรอกไอ้นั่นมันกระโถนทั้งอึทั้งฉี่หมอมันเหม็นตุตุไม่ไหวแล้วไปก่อนละ
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
ผดผื่นคันจำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีจำรูปโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ซื้อแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ขำขันเรื่องนี้ส่งมาในชื่อเรื่องก็สมมุติว่าไง ก็สมมุติว่าไง เรื่องของเรื่องก็ว่าในสี นี่เป็นสิงยาดอง พอได้เวลาแดดล่มลมตกแล้วต้องมาจัดแจงชวนพรรคพวกมานั่งลำสุราหากินกันตามประสาและว่าการจ้างงานนะ <laughs> แล้วมาเดินไปสักระยะหนึ่งพอได้ที่ แม่นายสีก็ได้ชวนพรรคพวกนะได้ชวนพรรคพวกคุยอิตาโลโฟนิกเลยทีเดียวเชียวนะเมื่อคุยกันไปสักพักหนึ่งนายสีก็ถามพรรคพวกขึ้นว่าเฮ้ย สมมุติว่านะให้พวกเราไอ้แสงก็ได้ไอ้แดงก็ได้ไอ้ลบก็ดีนะ สมมุติว่านะน้ำท่วมบ้านเราเนี่ยนะ เราจะทำยังไงกันดีวะพวกเราฮะ จะทำไงกันดีฮะพวกเองไอ้แสงตอบก็ได้ไอ้แดงตอบก็ดีหรือว่าไอ้ลบก็ได้ นายแสงถามเพื่อนร่วมคณะยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญนะ ก็ นายสี ถามเสร็จเรียบร้อย นายแสงก็ขยับตัวมาไกลๆจกยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญสักโบกหนึ่งที่นั่นนะโบกเกือกเข้าไปเสร็จแล้วพันนายแสงก็พูดกับนายสีขึ้นว่า แหม ไม่เห็นจะยากเย็นเข็นใจอะไรเลยนี่ว่า เราก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาพร้อมกับนั่งชมวิวทิวทัศน์นะว่ามันจะเป็นยากง่ายอะไรตะโตต่อตะ <laughs> ฝ่ายนายแสงตอบไปอย่างนั้น ฝ่ายแดงเพื่อนของนายแสงเพื่อนของนายสี ก็เลยตอบขึ้นมาทันทีว่า เราก็ปีนขึ้นหลังคา ปีนขึ้นหลังคาเราก็ปีนขึ้นบนต้นไม้ก็ได้นี่หว่าก็ไม่ต้องปีนขึ้นหลังคานะปีนขึ้นต้นไม้ก็ได้นี่หว่านะ ส่วนไอ้เจ้าลบซึ่งเป็นเพื่อน นั่งฟังอยู่นานแล้วไอ้พวกคุยนักชักน่าจะรำคาญนะ <laughs> ว่าแล้วก็หยิบจอกของยาดองเหล้าตรา9 เหรียญมาทักจอกตักลงไปในโหลเล่นซะโบกหนึ่งก่อนแล้วเจ้าลบก็พูดขึ้นไปว่า แหมนี่พวกเอง โถ พวกเองไม่น่าโง่เลยนี่หว่าในเมื่อไอ้สีมันยังสมมุติว่าน้ำท่วมบ้านได้ พวกเราก็สมมุติว่าพวกเรามีปีกแล้วก็บินขึ้นฟ้าหนีไปก็ได้ไอ้โง่
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยามาวิน
ปวดเมื่อยร่างกาย
ผ่อนคลายด้วยมาวินน้ำมันยามาวินน้ำมันสำหรับถูทาไม่เหนียวเหนอะเปรอะประ
น้ำมันยาตรามาวินน้ำสีเขียวใส
น้ำมันยามาวินเป็นยาแผนโบราณใช้นวดเมื่อปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยแข้งขาถูทาด้วยมาวินมาวิน
ขำขันในทานในวงเล่านี่ส่งมาในชื่อเรื่องว่า อะไรรู้ไหม เป็นอะไร อ่ะจะไปรู้เป็นแล้วจะไปรู้กันเลย เรื่องของเรื่องก็มีไอ้เด็กเลี้ยงควายอยู่สองคนไอ้ดำกับไอ้แดง เหตุมันเกิดที่กลางทุ่ง เด็กสองคนเนี่ยไปเลี้ยงควายเป็นประจำด้วยกันเพราะบ้านมันอยู่ใกล้กันนะไอ้ดำกับไอ้แดง วันหนึ่งในขณะที่สองคนไปผูกวัวให้มันกินหญ้าเล็มหญ้าที่นอกทุ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งที่มออยู่นะ นั่งคุยกันไปคุยกันมาคุยกันมาคุยกันไปไอ้ดำก็เกิดความคิดทายปัญหาไอ้แดงขึ้นมาว่า เฮ้ยแดงไว้แดงไว้แล้วมีปัญหาจะถามนายว่ะ นี่นะนายฟังให้ดีนะแดงไหลเอ่ยทีที่เดินมาหลังคามุงตะเบื้องทีที่เดินมาหลังคามุงตะเบื้อง ฝ่ายแดงไม่ได้ฟังเช่นนั้นปัดช่อไอ้แดงก็เลยพูดกับไอ้ดำไปว่าฮะท่อ ฮะท่อ ปัญหาหมูหมูนะมาถามได้ใครๆก็ตอบได้เต่าเว้ยฮะท่อ ไอ้ดำก็จนด้วยกล่าวก็ต้องบอกว่าใช่ ถือนี่เป็นหน้าที่ไอ้แดงมั้ง ไอ้แดงก็ปัญญาไวครับไอ้เด็กคนนี้มาไอ้แดงก็เอ่ยปากถามไอ้ดำไปว่า
ให้ ทีนี้นะเราจะทายปัญหาเองมั่งไอ้ดำ เรื่องของเรื่องมันมีจระเข้อยู่ตัวหนึ่งนะ ทีนี้มันถูกตัดหาง ไว้มันจะเป็นอะไรวะไอ้ดำ
ฝ่ายดำก็อึ้งอะเจอึ้งอะเจ นั่งคิดอยู่เป็นพักหนึ่งก็เลยตอบไอ้แดงไปว่า
อ๋อ แต่แค่ถูกตัดหางเหรอแต่แค่ถูกตัดหางมันจะเป็นจิ้งจกอะชิวะ
ฝ่ายแดงก็บอกว่าผิดแน่ไอ้ดำก็เลยเถียงไอ้แดงขึ้นมาว่า
เฮ้ย อย่างนี้มันก็ต้องเป็นไดโนเสาร์ล่ะ จะบอกให้จะเป็นไดโนเสาร์ล่ะ
ฝ่ายแดงก็บอกว่าไม่ใช่อะไร แน่ ไอ้ดำก็บอกว่า
เฮ้ยถ้าไม่ใช่แล้วมันจะเป็นอะไรของเอ็งวะ ไอ้แดงฮะบอยเข้าใจเลยเฉลยได้แล้วเด็กตัวกลับบ้านเอาไม่เอาอะ เล่นเกงงี่เง่าอ่ะโอ้จะโกงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอบได้หรือเปล่าแต่แค่ถูกตัดหางแล้วมันจะเป็นอะไรไดโนเสาร์ก็ไม่ใช่นู่นก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่เฮ้ยตอบจีวะมาอมยิ้มอยู่ได้
ฝ่ายแดงครับ ได้ฟังเพื่อนพูดฉะนั้นก็เลยตอบไปว่า
<laughs> มันจะเป็นอะไรไปวะ มันก็เป็นแผลไงโง่ท่อบ้าเชอ
ท่านผู้ฟังครับหมดเวลาแล้วครับไอ้ตาลุงเหมียนเซียนดองล่าไอ้เจ้าหนูแขกย่ามเกตต้องจากลาไปที่ชอบที่ชอบที่ไหนไม่ชอบไม่ไปนะจะบอกให้ไปแล้วนะญาติไอ้แขกพวกขวัญแล้วให้เด้ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญลุงเหมียนไปละสวัสดีครับ
มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาวสวยนั่งอยู่ด้วยแนบข้างอยากจูบสองปรางกอดน้องนางทางว่า มีตึกรามใหญ่อยู่ได้หลายคน มีรถยนต์คันโตแบบมาริกัน มีเงินใช้มีเงินใช้เป็นตันทางข้าวของสารพันคงสุขสันต์ใจเรา มีเงินทองฝากไว้ออมสินมียากินไว้กันแก่เฒ่า มีคอปเตอร์ไว้เหาะเฉพาะเราไว้เหาะค่ำเช้าเวลารถแน่นถนน มีลูกหลานเอาไว้ชมเชยมีลูกเขยสะใภ้หลายคน มีเหล้ากินมีที่ดินมากล้นแบ่งให้เจ้าทุกคนคงสุขล้นใจเออ